Wow.
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะฮะ แล้วก็ช่องไอเซนนะอ๋อลืมไปนะครับชื่อใหม่ของช่องเราก็คือ NP Game Caster นะครับโอเค วันนี้เราก็มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับ Arena of Valor ตัวที่เราเล่นวันนี้ก็เป็นตัวที่มีชื่อว่า Zata นะครับ <coughs> เลนกลางนะครับเราก็มาเล่น คู่หูกับดอลล่านะครับเราก็จะมาลองเล่น combo นะ Zata ดอลล่านะครับ บิน2ครั้งบิน3ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ Zata เขาสามารถบิน2ครั้งได้ต่อเนื่องหรือ เหมือนเดิมหรือเปล่านะไม่ได้เล่นนานนะครับ แต่ถึงจะไม่ต่อเนื่องเราก็มีดอลลาร์ให้บิน2ครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ combo โกงมากนะครับ ตัวที่เล่นคู่กับดอลลาร์ก็คือตัวที่ต้องมี skill ulti โกงๆนะครับพวกคล้ายๆว่ามารับ เตลเซียนเนี่ยถ้าเป็น mage ก็จะเป็นเตลเซียน แอดเซนกาใช่ไหม อะไร อะไรวะ <laughs> กาลีนะครับตัวที่ เรียกว่าอะไร ulti โหดๆนะครับแล้วก็พวก carry ก็ ulti โหดก็น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ อะไรไฮเตะ ก็หลายตัวนะครับ เป็นตัวที่ combo สนุกนะครับจังหวะนี้เก็บ <laughs> โอ้ยเก็บแท้งไว้ก่อนนะแล้วก็เอาขาป้อมได้ไหมในวันนี้ ได้ไหมโอเคเก็บ double kill นะครับเป็นของวอลขาดนะครับ วันนี้เราก็มา3นะครับมากับดอร่าแล้วก็มากับวอลขาดนะครับซึ่งเป็น หลานชายแล้วก็เป็น เพื่อนสาวของแอดเองนะ <laughs> เป็นแฟนนะเป็น หนูน้อยไปเฟิร์น20 ปีนะแอดมินอีกหนึ่งคนของช่องนะครับ <coughs> ไม่รู้เป็นไรนะ เวลาเล่นไปแล้วก็พูดไปมันเสียงไม่ค่อยออกนะครับ มันต้องแก้ไขใหม่นะครับโอเค จังหวะนี้วอลขาดโดน ไงไม่มี ulti เมื่อกี้ถ้ามี ulti น่าจะไม่รอดนะครับ ไม่เป็นไรนะปล่อยไป โอเคจะมากับคู่หูคู่ใจนะครับหลานชายและก็แฟนนะครับ เฟิร์นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร แอดมินอีกหนึ่งคนของช่องนะฮะเป็นได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับ <laughs> ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะโอเคตอนนี้ดักนะครับ อิกกี้ไม่รอดหรอกอิกกี้จังหวะนี้บิน4 stack นะไม่ต้องบินเยอะนะครับโอเคเราคำนวณ damage ได้นะครับ ขอแค่บินแล้วก็เก็บได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องบิน3 4 5เอ้ย เราไม่จำเป็นต้องบิน stack 5อย่างเดียวนะครับเราสามารถบินตั้งแต่ stack 3ได้นะครับถ้าคิดว่าตัวเอง เก็บได้แล้วก็ สามารถปิด damage ได้นะครับจังหวะนี้ก็บวกกัน สักตัวไหมโอเคเก็บได้1ตัวนะครับ ยังไง ulti มีนะแต่รู้สึกว่า mana จะไม่พอนะ ถ้าบินนี้จะได้หรือเปล่าวะ คิว2คาดว่าน่าจะไม่พอนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งบวกนะ พอเฉยแต่ว่าน่าจะบินได้ครั้งเดียวนะครับ ดอลลาร์วงดอลลาร์ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ <laughs> รู้แต่ว่า ดอลลาร์สามารถโยน ulti ให้เพื่อนได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ จังหวะนี้ขอเคลียร์เลนแล้วก็จะกลับไปเลนกลางนะครับ จะคิดไป ก่อนนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ เลนกลางนะครับ เราเลนกลางเสร็จแล้วน่าจะกลับบ้านนะครับรู้สึกว่า น่าจะไม่พอนะมานะน่าจะไปมานะ อยากบินแต่ มานะไม่มีนะครับต้องถอยนะ จังหวะนี้เพื่อนเขาป้อมหมดจังหวะนี้ต้องบิน4 stack นะครับแล้วก็เก็บสักหนึ่งตัวนะโอเคได้โตโร่นะครับ ยังไงเพื่อนเข้าหลัง ไม่พอนะ mana เรา โอเค เราย้ายกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวนะครับ mana ไม่มีเราไม่กล้า บอกไม่กล้าบินนะครับเราจะตีธรรมดาได้เท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถส่ง skill เขาเรียกว่าอะไร จ่าย skill ให้ศัตรูได้นะครับก็จะ damage เบานะครับ โอเคน้องใบเฟิร์นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราป้อมกลางแล้วเราก็จะเดินนะเดินอ้อม map เลยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไง บินคาป้อมได้ไหมจังหวะเนี้ย สักหนึ่งตัวดิเก็บได้ไหมไม่ถึง damage ไม่พอนะครับ ต้องถอยกัน สักตัว ไม่ได้นะเมื่อกี้ damage ไม่พอนะครับ อีก14วิมี ulti นะครับ โอเค ไปเช็ค buff ม่วงดิ มีไหม ไม่มีคนมา <laughs> ปกติศัตรูต้อง จังหวะนี้ใบเฟิร์นโดนนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยไม่ทันแล้ว บินเลยแล้วกันจังหวะนี้ stack 4โอเค ไม่ตายเฉย แต่เราจะตายเองโอเคเพื่อนมารับไม่ตายนะโอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ไปนะครับลุย ลุยกันต่อนะครับ เลือดน้อยต้องถอยตั้งหลักนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เย้จังหวะนี้ เลือดเต็มแล้วพี่มีพลังนะครับไป ตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-8นะครับเราก็ค่อนข้างเสียเปรียบศัตรูนะ แต่สกอร์เดี่ยวเราอยู่ที่ 2-0-2 นะครับ kill 2ตาย0แล้วก็ assist 2นะครับ Dark Slayer เป็นของศัตรูนะ ไม่มีป้อมนะแต่เราก็ไม่กลัวนะเพราะเรามีบิน เรามีอมตะนะครับเราก็เลยไม่ค่อยกลัวนะครับถ้ามี ulti คือ จังหวะนี้เพื่อนเข้านะครับ หลบ skill ขอตัวหลังนี่ ลึกไปเดี๋ยว ถ้าเราบินแล้วน่าจะไม่รอดนะเมื่อกี้ บินเลยไหม ยังไม่เข้าป้อมนะครับถ้าศัตรูเข้าป้อมเราถึงจะบินนะ แต่ตอนนี้ศัตรูไม่เข้าป้อมนะครับ เข้าไหม ศัตรูก็ไม่กล้าเข้าป้อมเหมือนกันนะ จะตายเอา กี้ฝั่งศัตรูนี่เขาป่วนเอาเรื่องนะครับเพราะว่ามันคอยตอดเลือดเราเรื่อยๆนะ ทำให้เราไม่กล้าเข้าไม่กล้าเล่นแบบ สายป่วนนะ <laughs> ทำไมดอลลาร์มันเคลื่อนไหวแปลกๆวะ <coughs> ส่ง skill ไป จังหวะนี้ขอบินนะไม่บินดีกว่า เพื่อนเจ็บหมดแล้วเราขอสไลด์เฉยๆนะครับสไลด์ไปโอเค ก็จะสไลด์เก็บ2นะเมื่อกี้ มาเราเจ็บก่อนนะครับ อีก10 วินะครับ ถ้าเราบินนี่คือ ulti เราจะเขาเรียกว่าอะไร ulti เราจะ cooldown นานนะแต่ถ้าเราไม่บิน ulti เราจะช้านิดนึงนะเลยจะเร็วนิดนึงนะครับ ไปกันต่อนะครับ ตัวบินเลยเลยกัน บินมาฟ้านะ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็ยังไม่มีประเด็นนะแต่เรายัง เดินหาศัตรูนะเจอไบรอนนะโอเคเจออาหารนะครับ จัดเลยด้วยกันจังหวะนี้บิน4 stack นะแล้วก็ ไบรอนเปิดเกาะจังหวะนี้ไม่เป็นไรนะไม่ถอยไม่ถอยโอเคเก็บไบรอนมาได้ โอเคไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมานำเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เกมตามนะครับ ตอนนี้ก็11-9นะครับเราก็กลับมาเกมนำเรียบร้อย เราค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เจออิกกี้นะเจออาหารนะครับจังหวะนี้ ไม่รอดนะถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ดักหน้านะแล้วก็ skill 1บิน3 4 5โอเค เก็บอิกกี้มาได้นะครับ ติดหิน มัวแต่ดู map นะครับเดินติดหินเฉย โอเคเคลียร์ creep เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาป้อมสักป้อมนะครับ รู้สึกว่าป้อมเราเสียเปรียบนะครับตอนนี้ ถึงคิวนำแต่ถ้าป้อมเสียเปรียบก็เล่นยากนะครับ เดี๋ยวขอป้อมนะครับ โอเคได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อย อีกสักป้อมไหม <coughs> เพื่อนเข้านะครับ จังหวะนี้มาลองมาหลอดนะครับ บินเลยแล้วกันจังหวะนี้มาหลอดก็เข้าปาดหนึ่งทีโอเคบิน stack 5เก็บ2นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งตัวเป็นโตโร่นะครับ โอเคมาหลอดเก็บไปได้นะครับตัวนี้ ไม่โดน อีก9วิมี ulti นะครับ ถ้ามี ulti เมื่อกี้ไม่รอดนะไบรอนนะ1 2 3 4โอเคบิน4 stack นิดเดียว ไม่ตายนะเมื่อกี้ไบรอนมีนาคอสมาช่วยทันนะครับ ปีศาจลงหลังไม่ทันนะเมื่อกี้ เพื่อนบวกกัน ตาย เพื่อนตายหมดไหมมาลอดปาดไป จังหวะนี้ศัตรูมี3นะครับเราบินไหมไม่บินนะเราเก็บไว้ไปบินหน้าป้อมนะ ถ้าเราบินหน้าป้อมเราน่าจะได้เยอะนะโอเคบินเลยแล้วกันจังหวะนี้ stack 4โอเคเก็บ1นี่ก็ ขอสักตัวขอสักตัวได้ไหมโอเคได้2ตัวนะครับ <laughs> เกือบตายฟรีซะแล้ว โอเค ไปใหม่นะครับ <laughs> ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราบินตั้งแต่เริ่มเราน่าจะเก็บได้สัก1ตัวนะแต่เราอาจจะไม่ตายนะแต่เราไปบินในป้อมเราก็เลยตายคาป้อมนะ โอเค step การบินก็น่าจะมีคนทำสอนเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาพูดเรื่อง step การบินนะครับ เรามาเน้นเดินเกมนะครับว่าจะดักเอาอีกี้ เพื่อนเราออกไปก่อนนะเมื่อกี้ ยังไงเหลือ30วิ dark เกิดนะครับ เอาไงดี โอเคดักนะครับถอนได้ไหมจังหวะนี้บินคาป้อม ไม่ถึงนะครับ flicker ออก ไม่ตายนะโอเคเพื่อนช่วยทัน บินสวนดีไหมไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าถ้าบินสวนน่าจะตายนี่ถ้าเลือดประมาณนี้น่าจะสวนได้นะแต่ว่า น่าจะพึ่ง cooldown นะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนน่าจะเอาอีกแบบ โอเคเดี๋ยวเราไปฝืนเอาป้อมนะครับ ตีป้อมตีป้อมแล้วก็บินดักหน้านะแล้วเอาอีกี้ flick หนี แต่ก็มี flick ตามนะครับมี ulti อีกหนึ่งรอบนะจังหวะนี้ บิน stack 4โอเคเก็บ1มาได้ เก็บเป็น double kill ของ Zata นะเมื่อกี้ <laughs> เกือบตาย นุนถอนยัดหน้านะเมื่อกี้ ดอลล่าระวาง skill สวยนะเป็นการบินได้อีก stack หนึ่งเลยบินได้อีกรอบหนึ่งทำให้เรา kill ได้2ตัวนะเมื่อกี้ ทำให้ทีมกลับมาได้เปรียบนะครับ บินเลยแล้วกันจังหวะนี้ stack 4นะก็ไม่ถึงนะครับ กดแข็งโอเค เก็บได้นะโอเคเรียบร้อย ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ และก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ผ่านเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว
With adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms.
This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.